ครับ สวัสดีครับ ถ่านอัดแท่งอุดรธานีนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องอัดถ่านเป็นเครื่อง ที่ผมออกแบบเพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆครับ อ่ะตัวนี้ก็จะมีสังเกตตัวนี้ฮะอ่าตัวเนี้ย แต่ก่อนมันจะเป็นโล่งๆเลยนะครับผมตอนนี้ผมก็คือใส่แผ่นเหล็กขนาดสามมิล นะฮะ ให้มันให้เครื่องมันดูทึบขึ้นดูหนาดูบึกบึนขึ้นนั่นเอง มันไม่ไม่ได้มีส่วนช่วยอะไรมากก็คือเครื่องมันทำงานได้ปกติทำงานได้อยู่แล้วก็คือที่เหลือผมที่อยากจะทำจริงอ่ะก็คือออกแบบเครื่องให้มันสวยนะครับผม ภายนอกส่วนอื่นก็ยังปกติเหมือนเดิมนะครับผมจะมีแค่บางส่วนแล้วก็การทำสี นะครับ เราก็ยังเน้นความสวยงามเหมือนเดิมครับก็คือเรื่องหลักการใช้งานอะไรทุกคนก็ยังน่าจะเห็นกันแล้วล่ะถ้าติดตามมาอยู่ครับเครื่องผมเราใช้งานได้ประจำผมใช้งานอยู่ประจำอยู่แล้ว แล้วก็ใช้งานตัวเนื่องได้ยาวนานด้วยนะครับผม อ่าเป็นตัวสีส้มเนาะที่ผมทำงานอยู่เป็นประจำส่วนตัวนี้จะเป็นของลูกค้าจังหวัดนครนายกนะครับ อ่านี่ อันนี้จะเป็นในส่วนของด้านหลังนะครับผม ก็ยังไม่มีอะไรมากน็อตก็ยังไม่ได้ใส่เลยเพราะว่า ร้านค้ายังไม่เปิดครับต้องการต้องไปซื้อสายพานกับพวกแหวนรองน็อตเข้ามาอีกฮะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับผม อ่าก็จะเก็บงานก็ก็พอได้อยู่ฮะฝีมือการเชื่อมก็พอได้อยู่แต่รับรองแน่นหนาแน่นอน อ่าเรื่องโครงสร้างก็จะมีการออกแบบเพิ่มเติมค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะ อ่าตอนนี้เป็นปากกระบอก ตัวกระบอกขนาดหกแฉก เปลี่ยนจะเป็นมาตรฐานใหม่ปกติใช้สี่แฉกนะฮะ จะประมาณนี้ตรงนี้ก็เป็นแท่นมอเตอร์นะครับผม อ่ะมือสายนิดนึง <laughs> ยังไม่นิ่ง ส่วนเครื่องนี้จะเป็นเครื่องที่ผมใช้ประจำครับที่ออกคลิปในแต่ละครั้งก็จะคือก็จะเป็นเครื่องนี้นั่นเอง นะ ก็ตะกุกตะกักหน่อยนะเวลาผมพูด ตัวนี้จะเป็นต้นแบบของผมเลยครับตัวนี้เป็นสเปคสูงสุดแต่ว่ารูปทรงด้านนอกยัง ไม่ทันสมัยเหมือนรุ่นอื่นสเปคตัวนี้เป็นมอเตอร์ เจ็ดจุดห้า แรงนะครับไม่เหมือนของลูกค้าจะเป็นแค่จะใช้แค่ห้าแรง ก็นั่นซึ่งก็นั่นก็เพียงพอแล้วแต่ว่าของผมก็คือทำงานหลักเป็นหลัก ทำงานประจำทำทุกวันทำงานหนักด้วยจำเป็นต้องใช้มอเตอร์ใหญ่นะครับผมเพื่อ เพื่อให้การทำงานของเครื่องไม่หนักจนเกินไปนะครับจะได้ผ่อนแรงลงนั่นเองนะ สำหรับใครที่ต้องทำประจำทำเป็นหลักทำทุกวันแนะนำให้ใช้มอเตอร์ใหญ่แบบนี้ดีกว่า นะครับ แต่ถ้าถามว่าห้าแรงมันได้ไหมห้าแรงได้ครับผมใช้ห้าแรงมาเท่าไหร่วะ น่าจะปีครึ่งครับก่อนผมจะมาใช้เจ็ดแรงนะมันก็ได้ไม่ไม่ได้พังไม่ได้อะไรนะแต่ผมรู้สึกว่าอยากได้เจ็ดแรงนั่นแหละเหตุผลก็เลยเปลี่ยน แล้วก็ทำให้เครื่องมันดูแบบดูใหญ่ดูบึกบึนขึ้นด้วยนะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้ฮะอ๋อเดี๋ยวเวียนหัวกัน